เพดานก็ยัง ฮัลโหล สบายดีพี่น้อง มาพบกับสำอาง channel อีกแล้วเนาะ สำหรับมื้อนี้สำอางก็มาอยู่ที่วัดเกตวาสีบ้านเจียงโฮมนั่นเองเนาะ ก็คือว่าลงมาใส่บาตรเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เฮาบ่ได้นำภาพบรรยากาศการใส่บาตรมาให้เนาะ เพราะเพิ่นบ่ให้ถ่ายวิดีโอเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยว่าสินำเอาภาพบรรยากาศในการความคืบหน้า <laughs> ความคืบหน้าในการสร้างกุฏิหลังใหม่เนาะ ไปฮอดไสแล้ว เพราะว่าปัจจุบันนี้ก็ถือว่าสำเร็จไปแล้วหลายเติบเนาะ ก็คือภาคส่วนทางเทิง สำหรับฝาเพดานก็ถือว่าพอแล้วเนาะ สีก็ได้แล้วสำหรับทางเทิง แต่ยังฝาเพดานทางลุ่มก็ยังอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ฉะนั้นเฮาจะไปเบิ่งว่าสีและก็ฝาเพดานหั้นเพิ่นสำเร็จไปฮอดไสแล้วเนาะ เฮาจะไปเบิ่งนำกัน ไปเบิ่งกันเลย นี่คือสีบริเวณภายนอกเนาะพี่น้อง ก็คือทาสีเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับบริเวณด้านนอกและก็ด้านหน้า นี่ก็คือความคืบหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือกะสำเร็จไปแล้วในการทาสีด้านนอก ก็ถือว่าสวยงาม คือกุฏิหลังใหม่ อันนี้คือมุมด้านทิศตะเวนออกเนาะพี่น้องเนาะ ด้านทิศตะเวนออก ถือว่าสวยงามเนาะ สีบัวประตู แล้วก็สีประตู สีผนังก็ถือว่าทาเรียบร้อย แล้วก็สีขอบตีนกุฏิก็เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็คือด้านข้างทางทิศตะเวนออก อันนี้ก็คือด้านหลังเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่างามงามงาม แต่ว่าเดี๋ยวจักหน่อยเฮาสิขึ้นไปเบิ่งด้านเทิงเนาะพี่น้อง สำหรับตอนนี้เฮากำลังเข้ามาเบิ่งด้านในพี่น้อง สำหรับทางลุ่มแม่นยังบ่ทันสำเร็จเทื่อเนาะ ทางลุ่มยังบ่ทันสำเร็จ ก็คือเพดานทางลุ่มก็ยังบ่ทันสำเร็จ ปึ๊บ อันนี้คือด้านลุ่มเนาะ สำหรับขั้นไดทางขึ้นกุฏิหลังใหม่ ก็ถือว่าสำเร็จแล้วเนาะ แต่ว่าบ่ทันได้ทาสี นี่เนาะพี่น้อง งาม งามหลาย
โอ้ ถ่ายรูปเขาก็มันงามเลยเนาะ
และสำหรับตอนนี้กะ เฮาก็ขึ้นมาด้านเทิงเนาะพี่น้อง มาเบิ่ง นี่เนาะพี่น้อง ก็คือเพิ่นจะคั่นห้องสองห้อง นี่สิเป็นห้องโถงห้องพระเนาะ จึบ คือด้านในเนาะพี่น้อง จากวิดีโอมื้อก่อนที่สำอางถ่ายให้เบิ่งก็คือฝาเพดานบ่ทันได้แล้วเทื่อเนาะ ปัจจุบันนี้ก็สำหรับทางเทิงแม่นสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง แต่ว่าสำหรับญาติโยมท่านใดที่ว่ามีจิตใจใส่ศรัทธาอยากมาบริจาคตื่มเนาะ ในการเฮ็ดกุฏิหลังใหม่ก็สามารถบริจาคได้ เพราะว่าการสร้างแม่นยังบ่ทันสำเร็จเทื่อเนาะ สำหรับบริเวณด้านลุ่ม สำหรับด้านเทิงนี่ก็เกือบว่า 80% ไปแล้วเนาะ แต่ก็ยังดอกไฟยังบ่ทันมีเนาะ ดอกไฟและก็พัดลมเนาะ ที่ว่าจะติดใส่นี่ก็ยังบ่ทันได้มีเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดที่มีจิตใจใส่ศรัทธาอยากบริจาคตื่มเนาะ สำหรับพัดลมติดฝาและก็ติดเพดานเนาะ และก็สีนี่ก็ยังเนาะพี่น้องเนาะ ก็สามารถบริจาคได้ สำหรับสีลูกติ่งก็บ่ทันได้มีเนาะ นี่ อันนี้คือลูกติ่งด้านเทิงเนาะพี่น้อง
จักห้องนอน สองห้องนอน
สองห้องนอน
ห้องน้ำติดห้องบ่
นี่พี่น้องเนาะ แล้วก็สำหรับศรัทธาญาติโยมท่านใดเนาะที่เบิ่งคลิปวิดีโอของสำอางกำลังสวยเนาะ ก็อย่าลืมเนาะ ผู้ใดที่อยากบริจาคตื่มในการสร้างกุฏิหลังใหม่นี่ก็สามารถบริจาคเข้ามาได้เนาะพี่น้องเนาะ ทางวัดเพิ่นฮับตลอด เพราะว่ากุฏิยังบ่ทันสำเร็จเทื่อ ก็คือทางด้านในของตารางกุฏิก็ถือว่ายังเนาะ ชั้นที่ 1 ของกุฏิแม่นยังบ่ทันสำเร็จ แต่ว่าชั้นที่ 2 นี่ก็ถือว่าสำเร็จไปแล้ว 80% แต่ก็ยังหนึ่งก็คือพัดลม สองดอกไฟเนาะพี่น้อง แม่นบ่ทันได้มีเทื่อเนาะ มีแต่เพิ่นเดินสายไฟปะไว้ซื่อๆ อันนี้ก็ถือว่าผู้ใดอยากบริจาคในการติดหลอดไฟหยังต่างๆ ก็สามารถบริจาคได้เด้อ แม่น อันนี้ก็เป็นบริเวณขั้นไดพี่น้อง ขั้นไดนี่ก็บ่ทันสำเร็จคักเนาะ เพราะว่าขอบขั้นไดทางด้านเทิงนี่ก็ได้แต่ครึ่งหนึ่งเนาะ ลูกติ่งก็ใส่เรียบร้อยแล้วเนาะ ขั้นไดก็ใส่เรียบร้อยแล้ว แต่ยังแต่ อ๋อ ลูกติ่งยังบ่แล้วเทื่อ นี่ ยังอยู่ประมาณสามสี่ขั้นเนาะ อันนี้ก็คือขั้นไดทางลงเนาะ กุฏิหลังใหม่ นี่เนาะพี่น้อง มาเบิ่งสำหรับบริเวณนี้ก็คือบริเวณด้านลุ่มของกุฏิเนาะ ที่ว่าบ่ทันได้สำเร็จเนาะ ผู้ใดอยากบริจาคตื่มก็สามารถบริจาคได้ ก็คือฝาเพดานทางเทิงของชั้นลุ่มแม่นยังบ่ทันได้ใส่เทื่อเนาะพี่น้อง ยังนี่ยังบ่ทันได้ใส่เทื่อ ถือว่าตอนนี้กะผู้ใดอยากบริจาคก็สามารถบริจาคนำเพิ่นได้เนาะพี่น้อง ตื่มเข้ามาอีก สำหรับบริเวณด้านลุ่มนี้เนาะ อันนี้ก็คือกุฏิหลังใหม่ของวัดเกตวาสีบ้านเชียงหง สีก็ยังบ่ทันแล้ว เพดานก็ยัง เจ้า อันนั้นก็แม่นภาพบรรยากาศเนาะ ในการสร้างกุฏิเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับผู้ใดที่ว่ามีจิตใจใสศรัทธาเนาะ อยากร่วมโมทนาเนาะ บริจาคสร้างกุฏิหลังใหม่ของวัดเกตวาสีบ้านเชียงหม ก็สามารถบริจาคมาโดยตรงหาเพิ่นได้เนาะ ก็คือนำพระโลเนาะ อยู่ที่วัดเกตวาสีบ้านเชียงหมเนาะ อันนี้ก็คืออัปเดตล่าสุดในการสร้างสาพัฒนาในวัดเกตวาสีบ้านเชียงหมเนาะพี่น้อง สำหรับผู้ใดที่มักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้สำอางแหน่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ บ๊ายบาย